สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาท่านผู้ชมมารีวิว ดอกไม้ปากคลองตลาดนะ ตลาดปากคลองตลาดท่านผู้ชม คืออันนี้มันเป็นด้านในนะ ผมไม่เคยพามาด้านใน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมารีวิวด้านในว่า ตลาดช่วงเย็นเนี่ย ว่าของจะคับคั่งขนาดไหนนะท่านผู้ชมนี่ของเยอะมากในช่วงเย็นนะครับ อันนี้เป็นตลาดด้านในนะครับ ก็จะมีคนมาซื้อหานะครับ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยของเขาจะของเขาจะมาลงนะ พวกดอกไม้ใหม่ๆเนี่ยจะมาลงแบบลงใหม่เลยนะท่านผู้ชม ก็จะมีของเยอะเยอะมาก แล้วก็เป็นของสดนะ ของสดจะมาช่วงเย็นนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นของเยอะมากเลยด้านนอกผมเห็นเขากำลังเอาของลงกัน แล้วก็มีบางบางช่วงก็คือจะเอาเข้ามาด้านในละนะครับ เพราะว่าของด้านในเนี่ยเห็นไหมอันนี้เริ่มจัดของกันละ เอาของเข้ามาละ คือด้านในนี่จะเป็นแผงนะ แผงแผงตลาดนะท่านผู้ชมนะครับ ด้านในนะครับเข้ามาได้นะครับ มาหาซื้อได้เพราะว่าด้านในเนี่ยจะเป็นแผงของดอกไม้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังกำลังของมาใหม่ก็กำลังจัดกันอยู่เลยท่านผู้ชมนะครับ ที่นี่นะครับ ปากคลองตลาดนะ ดอกไม้ช่วงเย็น ช่วงเย็นเขาก็จะมีของมาลง มีดอกไม้มาลงนะครับ ก็จะมากมายนะครับ บางคนเขาก็สั่งแบบพวกครูขันห้าอย่างเงี้ย พวกพวกจัดขันห้าอย่างเงี้ยครับ พวกนักศึกษาก็จะมาไปไหว้ครูไปจัดแบบเขาเรียกอะไร จัดจัด จัดดอกไม้ จัดงานต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้พวกดอกดาวเรืองอย่างเงี้ยครับ ก็จะใส่ถุงขายไปนะครับ คนที่จะเอาไปร้อยพวงมาลัย หรือว่าคนที่จะเอาไปจัดก็จะมาซื้อที่เนี่ยครับ ด้านในเนี่ยแผงนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นช่อ ด้านในก็จะเป็นขายปลีกนะท่านผู้ชมนะครับ ที่นี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน ก็เลยเข้ามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่มีดอกไม้เยอะมากนะครับ นะครับ อันนี้ นี่ นะครับ ด้านในนะครับ คือด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีร้านหน้าร้านเปิดใช่ไหมแต่ด้านในเนี่ยจะเป็นแผงนะท่านผู้ชม นะครับ ด้านในจะเป็นแผงนะครับ เป็นแผงดอกไม้เลยนะครับ ก็ เยอะเลยนะครับ ดูดิ เยอะมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ เยอะมากเลยนะครับ เนาะ ก็ ผมก็เพิ่ง <laughs> เข้ามาพอดีมี พี่ด้านนอกเขาแนะนำว่าด้านในเนี่ยน่าจะเข้ามา รีวิว เพราะว่า จะเป็นโซนแผงขายนะครับ ขาย นะครับ ก็เลยพามานะครับ แต่ว่ามันก็จะเปียกๆหน่อยนะท่านผู้ชม แต่ว่า เนี่ยพวกดอกกุหลาบใช่ไหมครับ เขาจะเริ่มเอามาลงแล้ว เพราะว่าเขาช่วงเย็นเขาจะเอาของมาส่งเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย เขาจะเอาดอกมามาลงละ เพราะว่าเป็น ช่วง ช่วงเย็นเนี่ยของใหม่จะมา เห็นไหมครับ เนี่ยของใหม่จะมานะครับ ก็เป็น ของที่มาจากสวนนะท่านผู้ชมนะครับ ของที่มาจากสวนแล้ว แล้ว ก็เอามา ลงใหม่ก็เป็นของสดนะครับ ด้านในจะเป็นแผงนะครับ ก็จะอยู่ที่ว่าขนาดของดอก ราคาเท่าไหร่นะครับ บางคนที่เขาซื้อเขาก็จะมาถาม นะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าเป็น ตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย นะครับ ผมผมว่านะ แต่ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ย ก็คือที่เนี่ยใหญ่ที่สุดละ นะครับท่านผู้ชม ที่นี่จะใหญ่ที่สุดละนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านในเนาะ ก็ ว่างก็เดินมา เที่ยวได้ท่านผู้ชมนะครับ ช่วงเย็นของจะเยอะ แล้วก็ของมันมาจากจากด้านนอก นะครับ มาจากสวนเขามาลงของก็มาลงด้านเย็นนะครับ อันนี้ก็สวยงามมากเลยเนาะผักราคานะ เนี่ยไปเป็นไหว้ครูไปพิธีไหว้ครูนะท่านผู้ชม นะครับ ด้านในอันนี้ก็จะเป็นกิโลนะ ชั่งเป็นกิโลนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จัดช่อ นะครับ อันนี้ก็เป็นไหว้ ไหว้ครูนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปรีวิวด้านนอกแล้วกัน อันนี้มันจะเป็นซอยเข้ามาด้านในนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะแคบนิดนึงแต่ว่าด้านในเนี่ยของจะเยอะ นะครับด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะผู้ชมด้านหน้าเขาก็จะมีของมาลงทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยมีของใหม่มาลง นะครับเนี่ยมันมีของบางคนก็มาวางขายหน้าเนี่ยของเขาจะเอาของมาลงนะครับช่วงเย็น นะครับท่านผู้ชมเอาของมาลงนะครับ นี่ของมาลง ใหม่ๆกันเลยนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นด้านหน้าร้านนะท่านผู้ชมก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนู้นก็มี นะครับฝั่งนู้น นะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ช่วงเย็นผมแนะนำนะท่านผู้ชมช่วงเย็นเนี่ยแนะนำมาเพราะว่ามันจะมีของใหม่มาลง นะครับของมาจากจากสวนนะครับของมาจากสวนจะเยอะ นะครับเพราะว่าสอบถามจาก คนที่เนี่ยเขาก็จะบอกผมก็เลย มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมนะอันนี้ก็จะเป็น จัดดอกไม้ไหว้ศาลนะตามพิธี นะครับก็ถือว่าเป็น อีก ตลาดหนึ่งที่คึกคักช่วงเย็นนะครับของจะเยอะมากช่วงเย็นนะมีของใหม่มาลง นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะ เยอะนะครับก็จะมี ไหว้ครูนะครับนี่ก็จะทำไหว้ครู นะครับ ไหว้ครู ก็จะมีดอกไม้ทำไหว้ครูนะครับ ก็ จะ มีร้านนะครับมีหน้าร้าน นะครับมีหน้าร้านร้านสวยงามนะครับมีจัดช่อนะ นะครับมีว่าดูเขาก็จัดสวยนะท่านผู้ชมนะครับ จัดเป็นช่อสวยงามนะครับกำยี่สิบห้าบาทนะ อันนี้นะครับสวยงามนะครับ เนาะ ก็ถือว่า คึกคักช่วงเย็นนะฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็จะ เยอะ นะครับมีของมาลงใหม่มาแล้วนู่น นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับก็จะมีหน้าร้านเนาะ หน้าร้านนะครับ อืม ถือว่า มาเดินเที่ยวชมได้นะท่านผู้ชมนะครับ นี่เขาก็จะทำ ของไหว้ครูนะ นะครับ ไหว้ครูเขามีครบเลยเกี่ยวกับเครื่องไหว้ดอกไม้เครื่องไหว้ นะครับ ของย่านนี้นะครับ ปากคลองตลาดนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็มีดอกไม้สีสันดอกบัวบางทีเขาก็ พับมาแล้วเนาะ พับมาแล้วนะครับ สวยงามนะครับ พร้อมที่จะขายนะ ไอ้ที่จะเอาแบบเป็นกำเลยก็ก็มีเหมือนกันนะ ตอนช่วงเย็นนะครับ จะเยอะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พับกันสดๆนะห่อ เนาะ เนาะท่านผู้ชม นะครับ โอ้ชายพับด้วยนะ ผมว่าเขาโอ้โห แสดงว่าเขาก็ชำนาญนะ นะครับ อืม นะครับท่านผู้ชมหลากหลาย นี่มีเยอะมากเลย นี่ขันไหว้ครูนะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็ แวะมาได้นะท่านผู้ชมเป็นช่วงเย็น นะครับ ดอกไม้ของสดของใหม่ นะครับ ย่านนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมี นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่า เป็น อีกตลาดหนึ่งที่คับคั่ง ช่วงเย็นนะนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ถือว่า เป็น ไฮไลท์ของตลาดนี้เลย ตลาดดอกไม้ย่านปากคลองตลาด นะครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ผม ก็ขอจบรีวิว ตลาด ดอกไม้ปากคลองตลาดช่วงเย็น ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ
เจ็ดสิบ